สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ มาเยี่ยมนะครับปรมาจารย์ด้านนกเขาใหญ่นะครับแล้วก็ทั้งทำพะเนียดด้วยนะครับไม่ได้มาเยี่ยมตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับพี่น้องครับก็ถือว่ามาสวัสดีปีใหม่นะครับผมไม่ได้มาหาท่านนานแล้วนกก็ ยังเหมือนเดิมนะครับผมยังเหลืออยู่นะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับผมเห็นนั่งมาปีนี้ใส่แว่นตาแล้วนะครับผมเอ้าพ่อกองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ
โห้ สวัสดีปีใหม่เนาะ
เออสวัสดีปีใหม่
ครับ อ่าจน
ตาบ่ดีเด้ครู่
ฮะ
ตาบ่ค่อยดีปานใดวะ
ตาไม่ดี
อ่า
แล้วยายด่าเลยเลยตาไม่ดี
<laughs>
<laughs> เอา
ถึงแขวที่ยำเข่าก็บ่มีเอา
โอ้ยยังไงดิมองหาอะไรนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิหาอะไร
เอา
เปลี่ยนไปเลี้ยงกระปูดหรือยัง
เออ
<laughs> เอา
ไปออก
ฮะ
ออกไปน้ำเขามือเดียว ไปถึกแล้ว
ฮะ
พญายสั้นก็ถือกนกตายนกตัวตายตัวหนึ่งของตัวหนึ่งบ่ตาย
อ่า
ของพ่อก็ไปถือกตัวหนึ่ง
ไปแถวไหนนี่
ใต้ผู้บักดอทั้ง
โอ้ตรงนั้นผมเลี้ยงไว้เยอะผมเอาลูกมันมาปล่อยมันสิบกว่าตัวนี่แหละเหยี่ยว
นี่ลงมา โอ้ยหลายก็หลายโพดหลายเกินซุ่มหนึ่งติดพะเนียดซุ่มหนึ่งว่อนอยู่ทั้งเทิงพุ่นป้าดตัวแล้วจะไหนมันสิหลายตัว
เออ เออ นั่นแหละ โอ้โหช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหยี่ยวกำลังหาอยู่หากินนะครับ
หาเลี้ยงลูกเนาะ
อ่าครับเป็นธรรมดาเนาะเป็นยังไงล่ะพะเนียดตัวนี้
ลูก
นะ
พะเนียดก็ เหลืออยู่
เหลือกี่อันล่ะนี่
สามสี่
โอ้โห
ห้าหลายอยู่
เยอะเลย
อืม
เอาไปเอามาโชว์นะครับ อ่าแต่ว่าหลายท่านก็คงจะ อ่านเกมบอกก็แหละครับว่า
<laughs>
อ่าพะเนียดทรงไหน นะครับแต่มาดูเฉยๆว่า อ่า
เอา
มีกี่อันอะไรยังไงเฉยๆนะครับ นี่
เอาคู่เอา
โอ้เอา
นี่ไม่ ไม่ขนุนปลา
เมตรเท่าไหร่นี่
เม็ดสิบ
เมตรสิบอืมครับ
นี่ นี่ก็ขนุน
ไม้ขนุน
ขนุนป่า
ขนุนป่าคือ
อืม
ทำมันไม่เหมือนขนุนบ้านเหรอ
บัวบัวคือกัน
เอามันเป็นยังไงขนุนป่าขนุนบ้าน
เนื้อมันสิละเอียดก็ขนุน ขนุนบ้าน
ขนุนบ้าน มันไปอยู่ยังไงขนุนป่านี่ เอาลองเล่าให้ฟัง
มันอยู่พุ่นแล้วเขาเอามาแต่ไป
ฮะ
เอามาใจ
มันอยู่ตามโคกตามอะไรหรือยังไงมีท่อนที่ยังไม่ได้ตัดไหม
บัวเหมือนเรา
หมดแล้ว
ผู้ยิ้มไปสองอัน
อืม
เนื้อมันละเอียด
นะครับขนุนป่าใช่ไหมครับเออ
เออ
มันเหมือนไม้สักเลย
เบา เออเบาเบาคือหยังนี่
อืม ครับพี่น้องครับเพิ่งเคยเห็นแล้วครับทีนี้เนื้อขนุนขนุนบ้านเรานี่เนื้อมันจะไม่ค่อยแน่นเนาะ
เออเนื้อมันสิเวาๆเออ
พ่อกอง ครับ
เวาๆ
มันจะมีแบบเหมือนแบบมีหลุมมีบ่อบ้างบางทีนะ
เออเออเออ
มันไม่ละเอียดมันไม่เนียน
เนื้อมันละเอียดดีดีดิ
ครับอันนี้ไม่ได้ขัดอะไรเลยใช่ไหมนี่พ่อกอง
อืม
หรือขัดนิดๆอยู่
ขัดขัดอยู่แต่ว่า
ขัดนิดๆอยู่แต่ว่ามันเนียนกว่ากัน
เออมันเนียน
อืม อยากเห็นไม้ที่มันเป็นท่อนจริงๆเนาะ
เนียน
ที่มันยังไม่ทำแต่ว่ามันหมดแล้ว
ไอ้เขามาซื้อ
ครับแล้วถ้าถามหน่อยว่ามัน กับไม้สักนี่อันไหนเหนียวกว่ากันพ่อ
อันนี้
หืม
อันนี้เหนียวกว่า
เหรอ
เออ
แล้วถ้าเป็นขนุนบ้านเรากับขนุนอันไหนเหนียวกว่ากันทีนี้ หรือเท่ากัน
สู้สู้อันนี้บ่ได้
อ๋อ
ขนุนบ้านเฮามันสิเป็นเส้นลัดๆอืม
อ่า แต่ว่าถ้าขนุนบ้านเราไปเทียบกับ
ลัดมา
ไม้สักนี่คือสู้ไม้สักไม่ได้
สู้สู้ไม่สักบ่ได้
โอ้ก็ให้ลำดับถ้าเทียบก็คือขนุนป่านี่
อืม
อันดับหนึ่ง
อืม
ต่อมาเป็นไม้สักแล้วก็ขนุนบ้านเรา
จันจันเขามาแต่จันทบุรี
อืม
อืมจังหวัดจันทร์
ครับครับครับโอ้โห เอาทีนี้ก็มาเจออีกหนึ่งไม้นะครับผมแปลกๆเนาะ นะ โอ้ก็เบาอยู่นะพ่อกอง
เบา
นะเม็ดสิบทั้งคู่เลยใช่ไหม
อืมเม็ดสิบหมด
ครับผม แล้วมันจะหายนั่นง่ายไหมล่ะทีนี้หายแบบว่าหายแบบ มันจะเก่าไหมจะเก่าง่ายไหมพ่อได้ลงอะไรไหมนี่ลงสแลกลงอะไรทาอะไรไหม
โอ้ยมันก็เก่าแล้วเนาะมันสิท่านพ่อข้าวหยังมันก็เก่าทนตัว
อืม อืม ได้ลงอะไรไหมนี่ได้เคลือบน้ำยาไหม มีเคลือบไหมพ่อ
ก็ ก็รูปแลกธรรมดา
อ๋อ ครับโอ้ไม้ไม้
อันนี้ไม่ขี้เล็ก
ขนุนป่า
ซุ่มนี้ไม่ขี้เล็ก
นะครับ หืม
ไม่ขี้เล็ก
ไม้ขี้เหล็ก
อืม
หนักไหม
เบิ่งเอา
เออว่ะก็ไม่หนักพี่น้องครับ
อืม
ไม้ขี้เหล็กโอ้จะแค่ผมตอนแรกผมกำลังจะทักว่าเป็นไม้ตาลหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
อืม
ไม้ขี้เหล็กโอ้ลายมันคล้ายมันคล้ายๆไม้ตาลเลยพี่น้องครับ นะไม้ตาล
อันนี้ก็ขี้เหล็ก อันนี้ก็ขี้เหล็ก
นี่นะครับมันจะเป็นลายออกเหลืองๆแล้วก็คล้ายกับไม้แก่นขามเนาะพ่อกองเนาะ
เออเออเออไปยังสั้นล่ะ
ครับครับใช่ใช่ใช่ครับมันจะคล้ายแบบอ่า แก่นมะขามมากกว่า อ่าใช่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 ครับดูแล้วนี่แต่ว่ามันจะลายมันจะยาวกว่าไอ้ แก่นมะขามครับเนาะพ่อกอง
อืม เส้นเส้นเส้นมันสียาวกว่า
ครับ ครับลายมันจะยาวกว่าแก่นมะขามมันจะแบบถี่ๆสั้นๆนะครับนี่โอ้ไม้ขี้เหล็กโอ้ทำสวยเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ นะเอาไปทำมาเนี่ยได้เลยผมว่าสวยอยู่เหนียวเหมือนกันไหมพ่อ
เหนียว
ไม้ขี้เหล็กนี่สุดยอดเลย
เออมันมัน
อ่า
มันกลัว
โอ้เออเออเออเอาไอ้
มันก็ไม่สัก
ตบกลับมาดูหน่อยพ่อตบกลับที่มันไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะละไอ้นั่นน่ะสีอันนี้มันจะไม่ออกดำหมดนะครับมันจะออกเป็น
เออมันนั่นนั่น
อ่ามีทั้งแก่นแล้วก็เป็นไม้ปกติเนาะพ่อกอง
อืม
อันนี้ขี้เหล็กนะครับ
มีหมอก
นะอ๋ออันนี้ข้างนอก
มีหมอกน้ำ
ครับ
อันนี้ตบกลับ
เออนี่นี่นะครับมันจะออก ดูผิวเผินนี่ ก็เหมือนไม้สักเนาะผิวเผินดูเนื้อจริงๆนะครับ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นเปลือกข้างนอกมันใช่ไหมพ่อไม่ใช่แก่นมันเนาะ
อืมเป็นหมอกมันเด้อ
อ่าเป็นเปลือกติดแก่น
หมอก มีหมอกหมอกติด
ครับแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นแก่นเลยไหม
อืมเจนมัดนี่ตัวนี้
ครับ แก่นของอ่า ของไม้นะครับ
อืม
อ่าโอ้ใช้ได้ใช้ได้สวยนะครับ เออไม้ขี้เหล็กนะ เขาก็ทำกรงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกรง
อืมอืมอืม
นกหัวจุก
อืม
นะครับหรือว่ากรงอย่างอื่นเขาก็ทำอยู่นะ
เขาเฮ็ดคง อืม
ไม้ ขี้เหล็ก ไม้ตาล
บักม่วง บักม่วงหัวแมงวัน
มะม่วงป่าเขาก็ทำ
ม่วง เออม่วงหัวแมงวัน
ครับ
เออมันสิเป็นลายดำลายขาวลายดำลายขาวน่ะ
อืม ครับ คือมะม่วงป่ากับมะม่วงนั้นคือใบมันจะผิดกันอยู่นะพ่อเนาะ
อืมอืมคนละ
อ๋อ ใช้ ใช้มะม่วงที่เป็นอ่าใบมันจะเป็นหยิกๆงอๆนะเนาะพ่อเนาะ
อืมอืมอืม
เหมือนเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นด้วย
แมนแมนแมน
อ๋อมะม่วงนั้น
เป็นยาตัวหมากมันเป็นยา
อืม ครับผมครับผมโอ้โหวันนี้มาก็มาถือว่ามาเยี่ยมปีใหม่แล้วครับพี่น้องครับนะไหนๆนั่นแล้วก็ต้องมาหาดูไม้แปลกๆซึ่งผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ หนึ่งก็คือนี่นะครับไม้ขนุนป่านี่แหละยังไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเคยเห็นนะ มันจะออกเหลืองๆอมน้ำตาลอยู่ครับพี่น้องครับนะ
อืม
ทั้งสองอันเลย
เนื้อละเอียดดีดี
ครับเนื้อนี่เนียนเลยแหละ
อืม
ขัดนิดเดียวใช่ไหมพ่อนี่
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดยากเรื่องเดียวเออืว่ะ
อ ม ส่วนมากเขาทำแถวไหนนี่เขาทำใช้กัน
จังหวัดจันทร์
อืมจันทบุรี
จันทบุรีไม่นี่เขามาแต่จังหวัดจันทร์เขาว่าอยู่พุ่นมิตรเขาเอาอันนี้เฮ็ด
ครับเป็น เออ อ๋อ
เขาว่ามันเบา เบาแล้วก็เหนียว
ที่จันนี่
เออ
ที่จันทบุรีนี่เขาใช้
จันทบุรีมิตรเอาอันนี้เออมิตรขนุนป่าว่าซั่น
ไม้ขนุนนี่ อืม ครับมันก็สวยไปอีกแบบนะครับพี่น้องครับมันจะเอาง่ายว่าถ้าเทียบก็คือ คล้ายๆไม้สักแหละครับพี่น้องครับแต่สีมันจะไม้สักมันจะออกเหลืองๆเนาะ
เนื้อเออ เนื้อไม่สักสิหยาบหยาบกว่านี่
ไม่ไม่หมายถึงว่าสีมันจะออกคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าสีอันนี้มันจะออกเข้มกว่าออก
เออเออคล้ายๆกันสี
ออกไปทางแดงๆเหมือนออกไม้เป็นไม้ประดู่ประมาณนี้
อืม อืม
นะครับแต่ไม้สักเรามันจะออกเป็นเหลืองๆทองๆนะครับนี่แต่ว่ามันละเอียดคือคล้ายๆกันเลยครับพี่น้องครับ
เหลืองเหลืองอืม
อ่าแต่ว่าไม้ขนุนป่ามันจะเนียนกว่า นะครับเนาะอ๋อถ้าท่านใดสนใจนะครับตอนนี้เหลืออยู่ อ่า
ขนุนป่า
ขนุนป่าเหลือสองนะครับเป็นสองชาน
เหลือสอง
นะครับเหลือสองอันแล้วก็ ตบกับเป็นขี้เหล็ก สองนะครับตบกับสองแล้วก็
สองชาน
อ่าสองชานที่เป็นไม้ขี้เหล็กสวยๆเลยครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งอัน นะครับยังไงก็ค่อยโทรมากิ้งกลางมาคุยกับพ่อกองหรือใครอยากจะสั่งอะไรยังไงพิเศษจะความยาวเท่าไหร่ได้หมดเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องครับนะแต่ว่าชุดนี้ก็เอนั่นก็เป็นเมตรสิบใช่ไหมพ่อ
เมตรสิบ
ครับเมตรสิบนะ สั่งได้หมดเลยเมตรห้าเมตรเจ็ดได้หมดเลยแต่ไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่พ่อถ้า
อืม ได้ได้ เมตรอ่ะ
อ่ากี่เมตรถ้าสั้นเกินไปไม่ดีนะครับใช่ไหม
แต่แต่สั่นหลายมันก็ตามที่จริงอะเมตรหนึ่งอะถึงสอง
อืม
สั่นสุดละเมตรหนึ่ง
โอ้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร
อืม
ถ้าต่ำกว่าหนึ่งเมตรคือมันสั้นไป
มันมันสิสั่นผล
ครับอ่า
จริง
เออมันสั้นไปนกมันก็จะเหยียบยากนิดหนึ่งบ้านเรา นะครับเอออ้าวอันนี้ก็ ว่ากันไปนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรมาได้ครับแข็งแรงแน่นอนใช้นานหลายปีไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ สูงไหม กดลงไปพ่อ โอ้โหปรับใหม่ได้ด้วยนะครับไม่สูงแล้วนะครับ อ่าเท่านี้พอดี นะครับพอดีพอดี อ๋อ อ่ะโอเคครับก็ถือว่าวันนี้มาสวัสดีปีใหม่พ่อกองด้วยนะครับไม่ได้มา นานแล้วนะครับ
สามเดือนติ
ฮะ
สามเดือนบ่ครู
ใช่เหรอ
คือหลายกว่านั้น
ไม่ใช่สองวันเหรอ
<laughs>
<laughs> เออ
เห็นแต่เป็นตอนนกกูครับที่ผุนไปฮอด
เออเอออันนี้ไอคนที่ทำพะเนียดก็ไม่ต้องไปต่อแล้วครับทำให้เขา <laughs> นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ยังมีอีกหลายท่านที่ผมยังไม่ได้ไปสวัสดีปีใหม่ก็คงจะติดตามนะครับไปเรื่อยๆเลยแหละครับมีเวลาก็ไปไม่มีเวลาก็ ค่อยว่ากันวันต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละครับพี่น้องครับยังไงก็ไม่ลืมกันก็ต้องมาหากันอยู่แล้วนะครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อกองวันนี้ ไปก่อนครับพ่อกองครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ